เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ของการเป็นเพื่อนเป็นความสัมพันธ์ที่อบอุ่นและพึ่งพาได้แต่เปราะบาง
ยิ่งโตขึ้นน่ะนอกจากเราจะต้องมีเพื่อนสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเราต้องเป็นเพื่อนกับตัวเราเองให้ได้ด้วยการเป็นเพื่อนกับตัวเราเองให้ได้อะมันเป็นภูมิคุ้มกันอย่างหนึ่งนะถ้าเรายังเป็นเพื่อนกับตัวเองไม่ได้อะมันก็คงยากนะที่ใครอยากจะเป็นเพื่อนกับเราอะ
Amarinbooks Podcast.
คิดมาก Podcast ซีซั่น 3
สวัสดีครับผมคิดมากครับ
สวัสดีค่ะพาฝันค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมสอคิดมาก
สวัสดีค่ะพาฝันค่ะ
วันนี้นะครับพบกับทุกท่านนะครับในรายการคิดมากนะครับ Podcast ซีซั่น3นะครับ EP นี้นะครับเราจะมาพูดถึงหนึ่งในความสัมพันธ์ที่มีความสำคัญเหมือนกันนะปอมนะคือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเพื่อนนะครับต้องบอกว่าในช่วงวัยหนึ่งของชีวิตอ่ะเพื่อนเนี่ยถือว่าเป็น หนึ่งในความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดของเราเลยด้วยซ้ำมั้งช่วงที่หลายคนโตเป็นวัยรุ่นอ่ะนึกถึงตัวเองตอนอายุ12ถึง18ในช่วงเวลานั้นน่ะความสัมพันธ์ระหว่างเรากับการมีคนรักอ่ะมันอาจจะดูไม่สำคัญเท่ากับเรากับการที่เราแบบจะมีเพื่อนหรือเราให้ค่าความสำคัญกับเพื่อนด้วยซ้ำแม้กระทั่งกับครอบครัวนะบางช่วงเวลาตอนนั้นเราก็อาจจะแบบเอ้ยรู้สึกว่าเราไปเผลอใส่ใจเพื่อนมากกว่าครอบครัวด้วยซ้ำเงี้ยแต่สำหรับปอมเนี่ยปอมมองความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับเพื่อนในวัยต่างๆเนี่ยยังไงครับ
อืม อืตอนเราเด็กๆเรารู้สึกว่าเราเป็นคนมีเพื่อนไม่เยอะ
อืม
หมายถึงว่าคนที่เราเรียกว่าเป็นเพื่อนเราอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้มีเยอะมากแต่ที่พีคไปกว่านั้นคือเรารู้สึกว่ายิ่งเราโตอ่ะคนที่เรานับเป็นเพื่อนจริงๆอ่ะก็ยิ่งน้อยลงไปอีก
อืมอืม
อืมซึ่งไม่รู้ว่าหลายๆคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะเพราะว่าหลายครั้งเวลาที่เราเล่นแบบโซเชียลเราก็จะเห็นว่ามีคอนเทนต์ที่ได้รับ engagement เยอะได้รับ feedback ดีหรือมีคนแชร์อะไรเงี้ย ก็มักจะพูดเรื่องเนี้ยว่ายิ่งโตเพื่อนยิ่งน้อยลงของฝั่งพี่สอนเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆพี่อ่ะจะคล้ายๆกับปอมแต่ว่าในปริมาณที่เข้มข้นมากกว่าคือปอมเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองตั้งแต่เล็กมีเพื่อนน้อยใช่ไหมพี่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตั้งแต่เล็กอะเพื่อนน้อยจริงแล้วก็น้อยจนแทบแบบอาจจะแบบไม่เกิน สองสามนิ้วมืออะไม่เกินสองสามคนอะไรแบบเนี้ยนะครับพอยิ่งโตขึ้นมาเนี่ยยิ่งแทบถามว่าทุกวันเนี้ยคนที่เราเรียกว่าเป็นเพื่อนได้จริงๆอะไรแบบนี้ที่รู้สึกว่าจริงใจกันจริงๆอ่ะอาจจะมีแค่แบบคนเดียวก็ได้อะ เออในความหมายของเพื่อนความหมายทั่วไปนะเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ของการเป็นเพื่อนมันมีความซับซ้อนนะปอม คือไม่รู้เราซีเรียสไปหรือเปล่านะแต่แบบอ่ะสมมติเวลาเราเกิดมาใช่ไหมเราไม่ต้องตกลงหรอกเราก็รู้ว่าเราคือพ่อเราคือแม่เราคือลูกเราคือพี่คือน้องหรือในฐานะคนรักอ่ะการที่เราจะเป็นคนรักกับใครสักคนอ่ะมันก็เกิดขึ้นกับการที่เราตกลงกันใช่ป่ะว่าเอ้ยเราเป็นคนรักกันนะแต่ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนอ่ะมันคงไม่ใช่แบบ
อืม
โดยเฉพาะเวลาที่โตเป็นผู้ใหญ่อะมันคงไม่ใช่แบบอยู่ดีเราไปเดินบอกปอมเฮ้ยปอมขอเป็นเพื่อนนะหรือเราเป็นเพื่อนกันนะนึกออกป่ะสำหรับพี่นะรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีความชัดเจนน้อยในการที่จะเริ่มต้นจนบางครั้งอะชอบสงสัยตัวเองเหมือนกันว่าเอ้ยถ้าเรารับใครคนหนึ่งเขาเป็นเพื่อนอะแล้วเขาไม่นับเราเป็นเพื่อนอะความเป็นเพื่อนนั้นยังคงอยู่ไหมเออปอมคิดเรื่องนี้ยังไง
อืม มันก็จะกลับไปคล้ายๆกับอันที่เราบอกที่ตอนแรกเนาะว่าเราอะรู้สึกว่าตัวเองอะมีเป็นคนมีเพื่อนน้อย เพราะว่าเรานับคนเป็นเพื่อนน้อยแต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าคนอื่นเขานับเราเป็นเพื่อนหรือเปล่าไอ้คนน้อยในเหล่านั้นเขาอาจจะไม่นับเราเป็นเพื่อนก็ได้นะแต่ว่าเราก็เหมือนมารู้ทีหลังตอนที่โตขึ้นว่าจริงๆแบบหลายๆคนที่เราอาจจะฟังดูใจร้ายที่เหมือนเราไม่ได้ categorize ไม่ได้จัดประเภทเขาว่าเป็นเพื่อนอะ
อืม
เขาก็นับว่าเราเป็นเพื่อนเขาอยู่นะ
เออใช่
อะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้างเหมือนกัน
คือมันทำให้เราเห็นไงว่าการรับการเป็นเพื่อนของแต่ละคนนะมันต่างกันเลยนะอย่างเหมือนปอมพูดอะเราอาจจะเป็นคนนับคนเป็นเพื่อนยากไงแต่บางคนก็อาจจะนับคนเป็นเพื่อนง่ายเออเชิญปอมต่อ
แปลว่า เรา อืม อืม
อืม
คือเรารู้สึกว่าความลึกของคำว่าเพื่อนของแต่ละคนน่ะมันอาจจะไม่เท่ากัน
อืม
ความแล้วก็ความผูกพันหรือว่าความเทบางอย่างลงไปในความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันก็อาจจะไม่เท่ากันด้วยเหมือนกันคือเราบอกว่าเราเป็นคนมีเพื่อนน้อยแต่ว่าเราเป็นคนแบบที่เรารู้สึกเองว่าถ้าเราเพื่อนเราอะมีใครมาแตะต้องเพื่อนเราอะเราจะยอมไม่ได้แบบสุดๆคือเราจะโกรธโกรธกว่าเรื่องตัวเองอะ
อืม เราเข้าใจ
อืมประมาณนั้น คือเหมือนเคยมีเคสว่าในตอนแบบยังเรียนสมัยเรียนอยู่อะไรเงี้ย
แล้ว อืม
เพื่อนไม่ชอบแฟนก็คือเลิกกับแฟนเลยนะ
อืม จริงว่า โอ้โห
ใช่
นี่แสดงให้เห็นว่าแบบในช่วงเวลาหนึ่งเหมือนที่พูดตอนต้นเรื่องอะในช่วงเวลาหนึ่งอะเราให้ความสำคัญสำหรับเพื่อนเนี่ย เป็น priority อันดับต้นๆของความสัมพันธ์ทั้งหมดของเราได้เลยนะ
ก็จริงๆทุกวันนี้ก็อาจจะยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะ
ก็ยังเป็นอยู่ใช่ไหมหรือเพราะว่า
ก็ยังคิดว่ายังเป็นอยู่นิดนึงอะไรเงี้ย
หรือเพราะว่าในสายตาปอมอ่ะคือเพื่อนคือคนที่คบหามานานคือการที่จะเป็นเพื่อนใครคนคือคบหามานานป่ะขณะที่แฟนอ่ะอาจจะเป็นคนอื่นที่แบบเพิ่งมาทำความรู้จักกัน
อืม
แล้วการที่เพื่อนคนที่คบหามานานอ่ะเหมือนคนที่รู้จักเราดีแล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่หวังดีต่อเราอ่ะแฟนถ้าเกิดมาไม่นานก็เหมือนยังเป็นคนอื่นอยู่อ่ะเราก็เลยเลือกที่จะ keep relationship ความสัมพันธ์กับคนที่คบกันมานานมากกว่าเป็นประมาณนี้ไหม
ก็มีส่วนแต่ก็ไม่เสมอไป
อืม
อืมรู้สึกว่าเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบเวลาเรามีแฟนอะหรือต่อให้แบบเป็นเพื่อนก็ตามนะเราเป็นคนชอบรวมวงสังคมทั้งหมดของชีวิตเราอะเข้าด้วยกัน สมมติว่าเราแบบเป็นแฟนกับนาย
อ่า
A และเป็นเพื่อนกับนาย B เราก็จะอยากให้นาย A กับนาย B ได้เจอกันแล้วก็กลายเป็นเพื่อนกันซึ่งถ้าเขาเข้ากันไม่ได้อะเราก็จะเวทน้ำหนักแล้วว่าแบบ ถ้าให้ฉันเลือกฉันก็จะเลือกฝั่งนี้เพราะฝั่งนี้มันอาจจะเกี่ยวข้องกับวงสังคมอื่นๆแบบ
อืม
นายบีอาจจะสนิทกับแม่ฉันสนิทกับพ่อฉันสนิทกับเพื่อนฉันคนอื่นๆไปหมดแล้วแล้วตานี่ก็คือดันเข้ากับคนอื่นๆไม่ได้ฉันก็ตัดเธอออกไปคือฟังดูใจร้ายมากเลยนะพอเปรียบเทียบเป็นสมการแบบเนี้ยแต่เราคิดว่าในอีกทางหนึ่งอาจจะเพราะว่าเราเป็นคนที่รู้สึกว่า
อืม อืม อืม
ในท้ายที่สุดแล้วอ่ะเพื่อนถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรกันจริงๆอ่ะเพื่อนจะทำร้ายเราโอกาสที่เพื่อนจะทำร้ายเรามันน้อยกว่าโอกาสที่แฟนจะทำร้ายเราอันนี้ข้อหนึ่ง
อืม อืมอืม
ข้อสองคืออาจจะเพราะว่าการเป็นเพื่อนกันน่ะมันไม่มีการบอกเลิกอย่างเป็นกิจลักษณะ
อืมอืมมันห่างกันไปก็ยังเป็นเพื่อนกันได้อยู่อย่างนี้ป่ะคนเป็นเพื่อนอ่ะเออ
ไม่เชิงคือเรารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราสมมติว่าวันหนึ่งเรากับพี่สอนน่ะเรารู้สึกว่าเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่นะแต่ว่าเราผิดใจกันเรื่องอะไรไม่รู้อะแล้วเราไม่คุยกันอะ
อืม อืม อืมอืม
แล้วอยู่ดีวันหนึ่งเราก็รู้สึกเหมือนเราไม่รู้จักกันอีกต่อไปอะ
อืมอืมอืม
ในขณะที่คนที่เป็นแฟนกันอะเรารู้สึกว่าถ้าเราคุยกัน
อืม
แล้วมันไปไม่ได้อะคือคนเป็นแฟนกันโดยมารยาทเนาะ
อืม อ่าอ่า
โดยมารยาทถ้ามันไปต่อกันไม่ได้อย่างน้อยมันก็ควรจะบอกเลิกกันอย่างเป็นกิจลักษณะถูกปะ
อืม อืม
แต่ก่อนที่มันจะไปถึงจุดที่บอกเลิกอะมันจะมีการคุยกันว่าแบบเธอฉันรู้สึกว่าฉันแบบกังวลจังเลยที่เธอเข้ากับเพื่อนฉันไม่ได้ว่ะ
อืมอืม
ซึ่งถ้าเขาแบบแล้วไงอะก็ฉันคบเธอฉันไม่ได้คบเพื่อนเธออย่างเงี้ยคือเหตุผลที่เรารู้สึกว่างั้นฉันตัดออกเพราะว่าการที่ยูเข้ามาอยู่ในชีวิตเราเราคง expect ให้ยูแบบ ยอมรับสัมภาระที่ติดมากับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
จริงๆมันก็คล้ายกับประเด็นที่เราคุยกันไปตอนต้นนะเพียงแต่ว่าที่พี่พูดมาถึงตอนสตาร์ทว่าไอ้ความสัมพันธ์เป็นเพื่อนเนี่ยมันต่างจากความสัมพันธ์ชนิดอื่นๆตรงที่การเริ่มต้นอ่ะมันไม่เป็นกิจลักษณะเออใช้คำปลอมมันชัดเจนดีคือดีเราจะเป็นเพื่อนกับใครเราก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมาเป็นเพื่อนกันเถอะนะมันเป็นไปโดยปริยายอ่ะทีนี้ความห่างส่วนใหญ่มัน่ก็จะไม่เป็นกิจลักษณะเช่นกันความสัมพันธ์ของการเป็นเพื่อนมันก็เลยดูเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งยืนยาวทั้งมั่นคงแต่ก็มีเส้นของความไม่ชัดเจนอยู่เหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย
ใช เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ของการเป็นเพื่อนเป็นความสัมพันธ์ที่อบอุ่นและพึ่งพาได้แต่เปราะบาง
อืมอืมอืมเพราะมันมีเส้นโอเคสมมติถ้าเกิดเราสมมติใช่ไหมถ้าเรามีแฟนอะหรือถ้าเรากับพ่อกับแม่เราก็ได้เรารู้ว่าถ้าเรามีปัญหาหรือต้องการความช่วยเหลือสักอย่างหนึ่งอะเขายินดีแน่นอนแต่กับการเป็นเพื่อนเนี่ยเพื่อนบางคนอาจจะใช่แต่เพื่อนบางคนอาจจะไม่ใช่
อืม
มันประมาณนั้นป่ะ
ก็มีส่วนนะแต่ก็
อืม อืม
อาจจะไม่ได้คิดถึงแค่ว่าเพื่อนบางคนอาจจะใช่ในแง่ว่าเขาช่วยเราหรือแบบบางคนอาจจะไม่ใช่ในแง่ที่เขาแบบไม่ช่วยเราแต่ว่า ในทางกลับกันหลายครั้งเราเองก็เราก็ให้เพื่อนแต่ละคนไม่เท่ากันด้วย
อืมอืมอืม
อืม
คืออาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีหลายคนด้วยเปล่าวะมันก็เลยแบบการชั่งน้ำหนักความลึกความซึ้งนึกออกปะครับถ้าเกิด กับคนรักเราก็มีคนเดียวเราก็ให้เต็มที่พ่อแม่ก็คนเดียวเราก็ให้เต็มที่แต่กับเพื่อนที่สำคัญเพื่อนเนี่ยมันมีเพื่อนหลาย
ใช่
status ด้วยนะเพื่อนที่ทำงานเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันหรือเพื่อนที่
ใช่
มันอาจจะไม่ได้ร่วมอะไรกันแต่อยู่ในวงสังคมมีความชอบงานอดิเรกเดียวกันอะไรแบบเนี้ยมันก็ยิ่งมีความซับซ้อนเข้าไปอีก
อืมแต่พี่สอนว่าทำไมยิ่งโตเราถึงยิ่งมีเพื่อนน้อยลงอะ
จริงๆก็จะย้อนกลับไปที่ประโยคที่ปอมพูดขึ้นมาพอดีเลย
ในมุมพี่
คือปอมพูดว่าความรู้สึกของการเป็นเพื่อนเนี่ยเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ของการเป็นเพื่อนมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันทำร้ายกันได้น้อยมันไม่มีอะไรที่จะทำร้ายกันอะระหว่างเพื่อนอะเพื่อนคงไม่ทำให้เราผิดหวังเลยเสียเท่าไหร่โดยเฉพาะเพื่อนตอนที่เป็นเด็กเพราะพี่มองว่ายังไงเพราะว่าตอนที่เป็นเด็กเราไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรซึ่งกันและกันเราคบกันเพราะว่าคุยกันแล้วสบายใจ
อืม
อาจจะชอบดูบอลด้วยเหมือนกันหรือดูการ์ตูนเรื่องเดียวกันหรือว่าแค่หน้าโต๊ะข้างๆกันก็เป็นเพื่อนกันได้แล้วอะนึกออกปะประถมมัธยมอะไรแบบเนี้ยเราคงไม่มาเอาโอเคอารมณ์แข่งขันสมมติคนเด็กเรียนเก่งเด็กที่หนึ่งที่สองแข่งกันเรียนก็คงมีบ้างแต่มันคงไม่ถึงขนาดทำร้ายกันหรอกแต่
อืม
พอเข้ามาใน มหาลัยก็ยังประมาณหนึ่ง พอมาถึงวัยทำงานแล้วเพื่อนร่วมงานกับเราเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีทั้งความเป็นเพื่อนแล้วก็กลายเป็นคู่แข่งกันอยู่ในตัวโดยปริยายในบางอาชีพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ที่มันมีผลประโยชน์อะแล้วมันมีโอกาสที่จะทำร้ายกันมากขึ้นความสัมพันธ์ใดก็ตามที่มีโอกาสที่จะทำร้ายกันมากขึ้นอะมันอาจจะเป็นไปได้ที่การให้ความจริงใจหรือจริงๆก็อาจจริงใจเท่าเดิมแต่ความไว้ใจเชื่อใจอะ ระหว่างกันเนี่ยมันจะน้อยลงพี่มองว่าอย่างนี้นะคือปอบว่าไง
เรารู้สึกว่าเพราะว่าการเข้าถึงเพื่อนใหม่ๆก็ส่วนหนึ่งเนาะเรารู้สึกว่าจริงๆตอนช่วงที่เราโตอาจจะเพราะว่าเราเข้าสังคมเป็นมากขึ้นนิดหนึ่ง
อืม
เรามีเพื่อนเยอะกว่าตอนที่เราอยู่มัธยมหรือว่าตอนที่เราอยู่ประถมอีกนะเพื่อนในแง่ของความลึกซึ้งของความเป็นเพื่อนรู้สึกว่าเพราะว่ามันเจอด้วยแหละว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเหตุผลที่ทำให้คนที่เคยเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆแล้วจำนวนมันหายไปอ่ะมันคือการเปลี่ยนแปลงของชีวิตอะหมายถึงว่าระยะทางที่เราเดินไปอ่ะ
อืม
มันมีทางแยกอยู่เต็มไปหมดเลยอะ
อืม
แล้วบางทีเราอาจจะร่วมทางกับคนคนหนึ่งมาจนถึงแบบสถานีทองหล่อแต่ไปไม่ถึงอ่อนนุชเพราะแบบเขาจะต้องลงที่ทองหล่อแล้วเขาก็จะไปที่อื่นต่ออย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เออเรารู้สึกว่าตอนหัวขบวนอะเราอาจจะมีเพื่อนประมาณนึงแล้วระหว่างทางก็คงมีเพื่อนลงไปมีเพื่อนขึ้นมาแต่ว่าตลอดระยะทางของเราอะมันเหมือนกับว่าคนที่มันจะไปในที่เดียวกับเราจริงๆในตอนท้ายอะมันน้อยอะบางคนมันแบบอาจจะหมายมั่นปั้นมือกันแล้วว่าก็เนี่ยฉันจะไปอ่อนนุชกับเธอปรากฏว่าไปถึงเอกมัยแม่โทรตามก็เลยต้องลงก่อนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเหมือนเปรียบเทียบให้เห็นภาพอะก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้แบบเพื่อนเรามันน้อยลงไประหว่างทางหรือเปล่าอาจจะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงทัศนคติการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างมันพาผู้คนออกไปจากเราอะโดยที่รู้ตัวหรือโดยไม่รู้ตัว
น้อย อืม
โดยรู้ตัวก็อาจจะมีความเฮิร์ตบ้าง อาจจะมีความพยายามจะยื้อยุดดึงเอาไว้ แต่ว่าถ้าโดยไม่รู้ตัวแบบหันไปอีกทีเอาลงรถไปแล้วว่ะเอออันเนี้ย มันจะเศร้าเพราะว่าพอเรากลับมาเจอกันอีกทีอ่ะบางคนมันเหมือนยังเป็นเพื่อนกันอยู่เลยเราคุยกันได้เหมือนเดิมทุกอย่าง บางคนมันกลายเป็นคนที่เราไม่รู้จักไปแล้วอะ
อืมอืม
แล้วเราก็จะต่อกันไม่ติดแล้วเราก็ได้แต่แบบเอ้ยไม่ได้เจอกันนานมากเลยเป็นไงมั่ง
แล้วก็ไม่มีอะไรคุยกันต่อ
เอ้ยไว้เดี๋ยวคุยกันนะแก แล้วก็ไม่เคยคุยกันอีกเลยหลังจากนั้นอะไรอย่างเงี้ย
คือสิ่งที่ปอมพูดอะเออเรื่องรถไฟอะครับมันทำให้นึกถึงตัวพี่อย่างหนึ่งพี่ทำงานในที่ทำงานปัจจุบันเนี่ยมา8 ปีแล้ว
อืม
แล้วในปีแรกอะที่เข้ามาทำงานอะ ตอนนั้นมีประชุมอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็พอประชุมเสร็จก็ถ่ายรูปหมู่กันซึ่งก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับพี่ก็เก็บรูปนั้นไว้ในลิ้นชักเนาะที่พอมาปีที่สามมั้งพี่ก็เปิดลิ้นชักแล้วก็เจอรูปนั้นพอดีพี่พบอย่างหนึ่งไว้ว่าคนในรูปนั้นอะหายไปประมาณ3-4 คน บางคนก็มีเส้นทางใหม่ไปเป็นไปสอบเป็นอาชีพอื่น
อืม
บางคนเกษียณอายุบางคนอาจจะไม่อยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยจากนั้นพี่ก็เป็นธรรมเนียมของพี่อ่ะพี่จะเปิดดูทุกปีเลยปอมมันไม่เห็นว่าแบบเชื่อไหมทุกๆปีอะมันจะมีคนหายเกือบทุกปีจะมีคนหายไปจากรูปนั้นนะครับแต่รูปนั้นมันคนเยอะมากไง40-50 คนอ่ะมันมีโอกาสที่คนจะหายไปอยู่แล้วป่ะเออ แต่มันทำให้เห็นอย่างหนึ่งว่าโดยที่เราไม่ทันสังเกตนะเนี่ยมันจะปีใหม่แล้วทุกๆปีมันจะมีคนที่หายไปจากชีวิตเราเหมือนอย่างปอมพูดเลย โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำอ่ะเขาโดดลงไปขบวนเพราะว่าเขาก็อาจจะมีเส้นทางของเขาแต่ในขณะเดียวกันนะในทุกๆปีอ่ะมันก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเราเหมือนกันทีเนี้ยไม่ว่าคนที่เดินออกไปต่อก่อนตอนต้นขบวนหรือคนที่เดินเข้ามาในท้ายขบวนอ่ะสุดท้ายถ้าเกิดเขาอยู่กันด้วยความจริงใจอ่ะคนเหล่านั้นพี่มองว่าเขาก็มีค่าและมีความหมายเหมือนกันนะคือก็เป็นเพื่อนของเราเหมือนกัน เมื่อ
แต่เราอะแอบรู้สึกอีกอย่างหนึ่งนะพูดเรื่องอายุที่เปลี่ยนไปหรืออย่างพวกไลฟ์สไตล์หรือชีวิตที่เปลี่ยนไปอะเรารู้สึกว่าไม่รู้ว่าสังเกตหรือเปล่าแต่เราเป็นคือเราบอกว่าทุกวันนี้เหมือนเราเข้าสังคมเก่งขึ้นใช่ปะ
อืม
แต่ความพยายามในการรักษาคนเอาไว้ของเราอะมันต่ำลง
อืม
แล้วเราอะสมมติว่ามีคนใหม่ๆขึ้นขบวนมาความพยายามที่จะแบบเข้าใกล้และเก็บรักษาเขาไว้อะมันก็ลดลงซึ่งมันก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้แบบยิ่งโตยิ่งมีเพื่อนน้อยด้วยเหมือนกันมั้งยกเว้นว่ามันเหมือนแบบสบตากันแล้วมันบังเอิญคลิกพอดีอย่างเงี้ยมันถึงจะแบบมี
อืม อืม อืม
conversation มาชวนให้คุยต่อแล้วก็กลายมาเป็นเพื่อนกันได้ในที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันเนี้ย
อืม
พี่จะมีทั้งจุดที่เหมือนและต่างจากปอมพออายุมากขึ้นเนี่ยจะเป็นคนที่พยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์ในชีวิตมากขึ้นแต่ความพยายามรักษาความสัมพันธ์เนี่ยมันหมายความว่าอย่างนี้นะ มันหมายความว่าทั้งเราและเขาอะรู้ดีว่าต่างอยากเป็นเพื่อนกันอยู่ต่อไปก็แบบอาจต้องมีความพยายามถนอมจิตใจหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดโอเคถ้าเขารู้เขาไม่ได้อยากเป็นเพื่อนเรานี่ปล่อยอยู่แล้วแต่ที่เหมือนกันก็คือว่าเราพยายามสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆน้อยลง คือง่ายๆว่าทุกวันนี้แต่แทบไม่อยากจะรู้จักหรือสนิทกับคนใหม่แล้วอะเรารู้สึกว่าเราเบื่อความผูกพันของชีวิตเพราะว่าเราเป็นคนสนิทกับคนน้อยจริงครับแต่ว่าทุกครั้งที่เราสนิทกับใครอะเราจะรู้สึกผูกพันกับเขาแล้วก็ไม่
อืม
happy เลยอะเวลาที่การลาจากต้องมาถึงซึ่งการลาจากมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์มากทีเนี้ยพอมันพูดถึงความสัมพันธ์แล้วก็การลาจากก็ของการเป็นเพื่อนอะมันมีพี่คนหนึ่งที่เขาต้องไปที่อื่นนะครับแต่เขาที่พูดกับเราไว้ดีมากเลยนะ
อืม
คือแกไปที่ที่แบบไปไกลมากอะแล้วแกก็บอกกับพี่ว่าเฮ้ยเราอะคงไม่ได้พบเจอกันอีกแล้วหรอกในชีวิตนี้เออแต่ว่าการที่เราได้เคยรู้จักการสนิทกันอะมิตรภาพตรงนั้นอะเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วอะมันจะเป็นจริงคงอยู่เสมอไป พี่มันก็จะทำให้พี่รู้สึกว่าจริงอยู่เมื่ออายุมากขึ้นเราจะมีจำนวนเพื่อนใหม่ๆหรือเพื่อนที่จริงใจอะในชีวิตของเราน้อยลงแต่จำนวนคนที่จริงใจในชีวิตของเราทั้งหมดมันไม่ได้ลดน้อยลงนะนึกออกปะ
อืม
คนที่เคยจริงใจกับเราในช่วงเวลาหนึ่งความสัมพันธ์ดีๆในช่วงเวลาหนึ่งแม้วันเนี้ยความสัมพันธ์นั้นจะไม่คงอยู่แล้ว แต่ความจริงใจมิตรภาพตรงนั้นนะสำหรับพี่นะพี่มองว่ามันยังคงอยู่เสมอไม่ได้หายไป อันนี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนที่มันพี่ว่ามันเป็นจุดพิเศษที่แล้วก็ อาจจะแตกต่างจากความสัมพันธ์อื่นๆด้วย อืม ทีเนี้ยมันมี point หนึ่งปอมที่คนถามมาเยอะเลยว่าแล้วถ้าเกิดเขาพบว่าเขาใช้ชีวิตเป็นผู้ใหญ่แล้วอะแล้วไม่เจอเพื่อนที่จริงใจเลยอะว่าไงว่าฉันไม่มีเพื่อนอะคนที่ทำงานก็แบบไม่ happy เข้ากันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะเพื่อนมัธยมทุกคนก็มีครอบครัวแยกย้ายไปแล้วอะแล้วรู้สึกชีวิตมันเคว้งคว้างเหลือเกิน
อืม
เออปอมจะมีคำแนะนำให้เขายังไงสำหรับคนที่แบบเขารู้สึกเขาไม่มีเพื่อนที่จริงใจในชีวิตเลยอะ
อืมต้องถามว่าแล้วเราได้จริงใจกับคนอื่นหรือเปล่า
อืม
ฟังดูเป็นคำถามที่แรงนะแต่ว่าจริงๆคือเราต้องคือเหมือนแบบ
อืม
give and take อะ
อืม
เรา เวลาที่เราเข้าไปหาคนอื่นน่ะเราคาดหวังว่าเขาจะเป็นเพื่อนที่ดีของเราแล้วเราได้เป็นสิ่งนั้นให้เขาหรือเปล่าเราได้พยายามที่จะสร้าง relationship ความสัมพันธ์ที่มันจริงใจกับเขาตั้งแต่ต้นหรือเปล่า
อืม
ถ้าเราได้ลองพยายามแล้วคนที่เข้ามาหาเราอาจจะเข้ามาด้วยผลประโยชน์หรืออะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยก็ทดไว้ก่อนแต่เราเชื่อว่าถ้าเราให้คนอื่นด้วยความสัมพันธ์ที่จริงใจอ่ะมันจะมีคนที่รับได้รับรู้ได้ถึงสิ่งนั้นแล้วก็เราก็ให้คุณค่ามันแล้วคนที่ให้คุณค่ากับความจริงใจของเรานั่นแหละคือคนที่สมควรที่จะเก็บไว้สำหรับเรา
อืม อืม
ซึ่งไม่ได้บอกว่ากระบวนการนี้จะไม่เจ็บปวดนะมันเจ็บปวดอยู่แล้วถ้าสมมติว่าเราจริงใจกับใครสักคนแล้วเราก็มารู้ว่าเขาคบกับเราเพราะผลประโยชน์นี่นา สมมุติว่าเราเจอคนไม่จริงใจ10คนเพื่อจะแบบว่าเจอคนจริงใจคนหนึ่งในท้ายที่สุดอะแล้วมันก็คุ้มแล้วนะ
นั่นเลย อืม สิ่งที่ปอมพูดอะมันทำให้นึกถึงประโยคนึงในหนังเธอเคยดูบ้างเรื่อง Green Book พี่เอกจะเป็นเหมือนกับเป็นนักดนตรีผิวสีแล้วเขาก็จะรู้จักกับคนหนึ่งที่เป็นคนขับรถนะให้ขับเขาเงี้ยมันมีประโยคนึงที่คนขับรถในเรื่องอะพูดไว้ได้ดีมากเลยก็บอกว่ามนุษย์เนี่ยมันเป็นสิ่งชีวิตที่แปลกคือในขณะที่เราเหงาเราต้องการเพื่อนแต่เราก็เดียวดายและอ่อนแอเกินไปที่จะทักทายใครสักคนก่อนเพื่อที่จะเป็นเพื่อนกับเขาอะบางทีมันเป็นแค่นี้จริงๆนะ
เหมือนจะ อืม
พี่เองเหมือนกันสมัยก่อนอ่ะบางทีเรารู้สึกนะว่าแบบไอ้คนคนเนี้ยเห็นหน้าแล้วแบบดูไม่เป็นมิตรกับเราเลยอ่ะ แต่บางทีแค่เราเริ่มต้นทักทายเขาก่อนสวัสดีเขาก่อน ยิ้มให้เขาก่อนอ่ะ ไอ้ความไม่เป็นมิตรตรงนั้นอ่ะมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเลยเหมือนกับแค่เราไปเคาะประตูเขาก่อนเขาก็พร้อมที่จะยินดีเปิดหัวใจให้กับเราอันนี้ในมุมนะในมุมที่ว่าถ้าเราอยากมีเพื่อนแต่พี่คิดว่าสมมุติถ้าเกิดเราเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย เพื่อนทุกวันนี้มันจริงใจน้อยลงแล้วเราก็รู้สึกว่าฉันไม่ได้อยากมีเพื่อนขนาดนั้นนะพี่ว่าอีกอย่างเนึงคือว่ายิ่งโตขึ้นน่ะนอกจากเราจะต้องมีเพื่อนอื่นๆในชีวิตใช่ไหมสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเราต้องเป็นเพื่อนกับตัวเราเองให้ได้ด้วยการเป็นเพื่อนกับตัวเราเองให้ได้อะมันเป็นภูมิคุ้มกันอย่างหนึ่งนะและอีกมุมหนึ่งนะปอมถ้าเรายังเป็นเพื่อนกับตัวเองไม่ได้อะมันก็คงยากนะที่ใครอยากจะเป็นเพื่อนกับเราอะ
อืมอันนี้จริงนะอันนี้เห็นด้วยเลยเพราะอย่างเมื่อกี้ที่เราบอกว่าแบบเออก็สองส่วนอะส่วนแรกก็คือเมื่อกี้ที่บอกไปและอีกส่วนหนึ่งที่เราจะบอกก็คือเรารู้สึกว่าในท้ายที่สุดอะเราต้องเป็นเพื่อนกับตัวเองให้ได้ ไม่ได้เป็นเพื่อนกับตัวเองแบบเฮ้ยสวัสดีปอมโอ้สวัสดีปอมอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่เพื่อนแบบนี้นะ
ผมกลัวเลยเนี่ย รู้สึกร้อน
เออแต่บางทีปอมก็เป็นนะคือบางทีปอมก็คุยคนเดียวอะไรอย่างงี้อยู่บ้างคือแบบอาจจะดูแบบเหมือนไม่ปกตินิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าคือก็ไม่ต้องไปถึงเลเวลนั้น แต่คำว่าเป็นเพื่อนกับตัวเองอ่ะหมายถึงรู้ว่าเวลาไหนที่ควรใจดีกับตัวเองเมตตากับตัวเองบ้าง
อืม
ปลอบโยนตัวเองบ้างให้คำชมแล้วก็เตือนสติตัวเองบ้างแล้วว่านี่มันคือสิ่งที่คนเป็นเพื่อนเขาทำกันแล้วมันก็ควรเป็นสิ่งที่เราทำกับตัวเองด้วย
ดีมากๆเลยปอมคือวันนี้คุยกับปอมเนี่ยมันทำให้เราเห็น2เรื่องเลยนะใน2เรื่องที่ปอมยกได้เด่นชัดมากเรื่องแรกเลยคือ1จริงๆอยู่ว่าทุกวันนี้แม้เพื่อนที่จริงใจของเรามันอาจจะลดลงน้อยลงบ้างเนาะตามวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปตามเส้นทางของแต่ละคนที่ต้องเติบโตอะแต่สุดท้ายแล้ว การที่เราอยากมีเพื่อนที่จริงใจอะเราต้องจริงใจกับเขาก่อนด้วยเราจะมาร้องขอและโทษชีวิตว่าเฮ้ยฉันไม่มีเพื่อนที่จริงใจเลย ผู้คนทุกวันนี้ไม่จริงใจกับฉันเลย ในการที่เรายังไม่ยอมเปิดใจให้ใครสักคนก่อนเลย มันก็เป็นไปได้ยากเหมือนกันนะอีกเรื่องก็คือนอกจากการที่เราอ่ะจะเป็นเพื่อนกับคนอื่นแล้วอ่ะสิ่งหนึ่งที่สำคัญอ่ะคือเราต้องเป็นเพื่อนกับตัวเองให้ได้ด้วยต้องดูแลหัวใจตัวเองเยียวยาหัวใจตัวเองให้เป็นถ้าเราเป็นคนที่มีหัวใจที่เต็มแล้วอ่ะพี่เชื่อว่ามันจะกลับไปสู่ข้อหนึ่งเมื่อเรามีหัวใจที่เต็มมีหัวใจที่รักตัวเองและภาคภูมิใจตัวเองแล้วอ่ะเราจะกล้าและพร้อมที่จะจริงใจแล้วเข้าไปทักทายคนอื่นนะก็ตอนนี้ต้องขอบคุณปอมมากเลยนะครับ เดี๋ยว EP หน้าเรามาคุยกันใหม่จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมสอนคิดมากนะครับ
ปอมพาฝันค่ะ
ก็ต้องลาไปก่อนนะครับโดยสามารถติดตามพวกเราได้นะทาง Spotify SoundCloud Podbean YouTube Google Podcast Apple Podcast แล้วก็ Blockdit ของทาง amarin ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพราะทุกช่วงชีวิตมีบทเรียน และทุกๆบทเรียนทำให้เราเป็นเราในวันนี้ พบกับหนังสือเราเติบโตขึ้นในทุกๆวัน โดยคิดมาก นักเขียนผู้มีผลงานหลายสิบเล่ม และมีผู้ติดตามมากกว่า 1.5 ล้านคน ได้ที่แฟนเพจ Springbooks และทุกช่องทางของ Amarinbooks
อย่าลืมกด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks